สวัสดีครับผม หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าโบรกไหน ค่า spread มัน ถูกนะครับ ทุกคนที่เทรด ฟอเร็กซ์ ผมว่าก็จะมีคำถามนี้อยู่ ผมก็เลยสมัครสองโบรกสามโบรกนะครับก็มาดูนะครับนี่ มี XM GMI แล้วก็ Xness นะครับ นี่บัญชีจริงหมดนะครับ อ่ะมาดูที่ Xness ก่อนนะครับ <laughs> ดูทองแล้วกันเนาะ Xness อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ spread นะครับตอนนี้ เวลา ยี่สิบสามห้าสิบสอง นะครับ ก็นี่นะครับค่า spread ร้อย อ่าประมาณนั้นนะครับ ถ้าเราสังเกตตรงนี้ก็ได้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ถ้าเราถ้าเรา buy ตรงนี้ถ้าเรา buy ตรงนี้ เราจะได้ราคาตรงนี้นะครับ เส้นนี้ขึ้นมาแตะทางนี้เราถึงจะบวกนะครับแต่ถ้าเรา sell ถ้าเรา sell เราก็จะได้ตรงนี้นะครับเส้นนี้ลงมาแตะเราถึงจะได้เนาะ แต่มันก็ทีทีห่างห่าง ห่างห่างหุบหุบเอ้ยเขาเรียกทางทางหุบหุบ ดูนะครับ ของโบรก Xness อยู่ที่ ร้อยกว่านะครับร้อยสาม ร้อยสี่นะครับ มาดูของ GMI นะครับ GMI อยู่ที่ เจ็ดสิบห้านะครับอ่ะผมล้างไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> เทรดยังไงเทรดให้ล้างวะเนี่ยวะ อ่ะไม่ได้ไปดูที่ล้างไม่ล้างนะครับ อ่า GMI เจ็ดสิบห้านะครับ มาดู Xness Xness นี่โอ้โห อลังการงานสร้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมวัดให้ดู ถ้าดูตรงนี้ก็แปดร้อยสี่สิบเนาะ ค่าอะไรมันจะแพงขนาดนั้นเอาวัดดู อ่ะประมาณนั้นนะครับ ค่า spread ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ X Xness เนี่ยแพงสุด XM รองลงมาหนึ่งร้อยสี่สิบต้นๆ GMI อยู่ที่เจ็ดสิบห้านะครับนิ่งๆเลยนะครับ กราฟมันติงกราฟมันไหวติงไหมเนี่ย นะครับ อ่าถ้าเราไม่เทรด เราเข้ามาดูเฉยๆมันจะไม่วิ่งเหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะครับมันวิ่งไหม หนึ่งเจ็ดสองแปด จุดเจ็ดแปด แล้วนี้ หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด อันอื่นก็วิ่งนะ พร้อมใจกันวิ่งอยู่นะ นี่ทองทำไมมันไม่วิ่ง ก็มาดูตรงนี้นะครับ ผมก็ติดกระจุยกระจายเลยนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นไม้ sell เนาะ นี่ sell มาเป็น ถี่เป็นดางแหเลย ก็มีทั้งบวกทั้งลบ อ่ะ นี่ก็บวกมานิดหน่อย แต่ก็ยังมีลบอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ขาย อ้าวทำไมทองมันหยุดนิ่งไว้เฉยอ่ะ เนี่ยนะครับ ยี่สิบสาม มันเป็นช่วงอะไรของเขาก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่อันอื่นก็วิ่งปกตินะ แต่ทองนะ หยุดนิ่งอยู่คนเดียวเลยนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ถือว่าโบกนี้ ถูกกว่า อ่ะ ดูคู่อื่นกันแล้วกัน ดู อี ยู อ่ะ อี ยู นะครับ อี ยู <laughs> ของโบกนี้ เจ็ดเองนะครับ ทำไมมันลากมาไม่ได้ อ่า นี่วิ่งอยู่นะครับ สเปดอยู่ที่เจ็ดนะครับ ปึ๊บ อ่า ของ Xnet เป็นยังไงใน อี ยู อันนี้นะครับ อันนี้ อี เอ นี่หว่า อี ยู อยู่ไหน E นี่ อี ยู ลากมันขึ้นมา ปั๊บ อันนี้ อี ยู อยู่ที่สิบนะครับ ของ Xnet นะ ของ จี เอ็ม อยู่ที่ เจ็ด แปด มาดูของ เอ็กซ์ เอ็ม อี ยู อี ยู นี่ไง ปั๊บ อันนี้อยู่ที่สิบเจ็ดนะครับ อ่ะ สิบเจ็ด ก็คือตรงนี้เนาะ ลากจากเส้นขาวไปหาเส้นแดงประมาณ สิบเจ็ด นะครับ ก็ จี เอ็ม ไอ ถูกสุดอีกแล้วนะครับ จี เอ็ม ไอ วิ่งนิ่งๆอยู่ที่เจ็ดเลยนะครับ มาดูทอง ถ้าใครเผลอเข้าอันนี้ไปมันจะยังไงเนี่ย มันจะพันจริงๆเหรอ ฮะ นี่ไม่ถึง มันมั่วหรือเปล่า เออ จากนี่มันนี่มันจะเป็นพันจุดได้ยังไง อันนี้ไม่รู้อะไรนะครับ จะมั่วๆนะครับ ตัวนี้ไม่ตรงนะครับ ฝากทีมงาน Xnet ดูด้วยนะครับ ถ้ามันจะเป๊ะห่างเป็นพันจุดใครเขาจะไปเล่นเนาะ เออ ที่จริง โบกก็ได้ค่าสเปซอยู่แล้ว เทรดก็ได้ค่าอะไรอยู่แล้ว ก็ทำให้มัน แคบๆลงหน่อยนะครับ คนเขาก็จะเล่นได้เยอะกว่านี้นะครับ เราเล่นห้าบาทสิบบาทโดนค่าสเปซเราก็ โอ้โห หมดกำลังใจเหมือนกันนะ คิดว่าเข้าตรงนี้แต่ได้ตรงนี้ แล้วกว่ามันจะขึ้นไป เอา ไม่ต้องเยอะนะ นี่ ทองเนี่ย ก็เอาให้มันเฉลี่ยเฉลี่ยหน่อยนึง คือคนเล่นเยอะ ก็ไม่จำเป็นต้องว่ามันจะเพิ่มราคานะ ลองลองลองแข่งสู้กัน คนเล่นเยอะแล้วก็แข่งกันสเปซต่ำๆอะไรเงี้ย คนก็จะแห่ไปเล่นโบรกนั้นแหละเยอะผมว่า นี่ก็ไม่ได้มาอะไรนะ พอดีผม สังเกตเห็น เอ้าทำไมไม่เท่ากันวะ อ่า อันนี้ก็ยังนิ่งอยู่เหมือนเดิม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ โบรกไหนยังไงก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกัน ใครอยากได้โบรกไหนก็สมัครเอานะครับ